สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชี้เป้าหนังเด็ด Channel คลิปนี้เราจะมาสปอยหนังเกาหลี แนวโรแมนติกดราม่าในปี 2022 จาก Netflix กันบ้างนะครับ กับเรื่อง 20th Century Girl รักนี้ซาบซ่า เรื่องราวของเด็กสาวสดใสวัยมัธยมในยุค 90 ที่สวมบทเป็นกามเทพสื่อรัก อาสาไปสืบข้อมูลของหนุ่มแปลกหน้าหน้าตาหล่อเหลา ที่เพื่อนซี้ของเธอนั้นแอบชอบ เพราะอยากให้เพื่อนสมหวัง แต่สืบไปสืบมา เธอดันไปตกหลุมรักหนุ่มหล่อเข้าซะเอง เรื่องวุ่นๆทั้งหลายจึงเกิดขึ้น และสุดท้ายแล้ว เรื่องราวความรักอันซาบซ่าของเด็กสาวยุค 90 จะลงเอยอย่างไรนั้น เราไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวได้เริ่มขึ้นที่เมืองชองจู ปี 2019 เช้าวันหนึ่ง ไปรษณีย์ได้เอาพัสดุมาส่งให้กับคุณลุงคนหนึ่งที่ยืนกวาดหิมะอยู่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นพัสดุที่ส่งถึงลูกสาวของลุงที่ชื่อว่านาโบรา เมื่อลุงเปิดดูด้านในก็เป็นการ์ดใบหนึ่ง และมีวิดีโออีกหนึ่งม้วน ที่ส่งมาจากคนที่ชื่อโจเซฟ ส่วนนาโบรา นางเอกของเรื่อง เธอก็ทำงานเป็นนักลงเสียงโฆษณาอยู่ที่กรุงโซล คุณลุงซึ่งเป็นพ่อของเธอก็ได้โทรมาถามว่าคนที่ชื่อโจเซฟนี่คือใคร และคิดว่าเธอนั้นแอบคบกับชาวต่างชาติ จากนั้นพ่อก็ส่งรูปม้วนวิดีโอมาให้เธอดู ซึ่งเป็นหนัง 18 บวกเรื่องหนึ่ง เมื่อเธอได้เห็นก็ถึงกับยิ้มออกมา และเรื่องราวก็ได้ย้อนไปในปี 1999 ตอนนั้นนาโบรา นางเอกของเราในวัย 17 ปี เธอเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย และเธอก็มีเพื่อนซีปึกอยู่คนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าคิมยอนดู เธอป่วยเป็นโรคหัวใจ แต่ก็นอนงอแงไม่ยอมไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ นางเอกก็ถามว่าทำไมไม่ยอมไป ยอนดูก็บอกว่าหัวใจของเธอนั้นถูกขโมยไปแล้ว เพราะเธอได้ตกหลุมรักหนุ่มหล่อแปลกหน้าคนหนึ่งที่เธอได้เจอเมื่อวันก่อน เขามาตัดชุดนักเรียนที่ร้านของเธอ ซึ่งบ้านของยอนดูนั้นเปิดเป็นร้านตัดเสื้อ และเธอก็จำได้ดีว่าป้ายชื่อของเขานั้นเขียนว่าแพ็คฮยอนจิน ซึ่งอยู่โรงเรียนเดียวกัน และพร่ำเพ้อพรรณนาอีกต่างๆ นานา นางเอกเป็นห่วงเพื่อน เลยจัดการสมัครอีเมล และบอกกับยอนดูว่าจากนี้ไปเธอจะได้รู้ทุกการเคลื่อนไหวของนายคนนั้น เหมือนได้ไปโรงเรียนกับเขาทุกวัน ยอนดูก็สวมกอดนางเอกด้วยความซึ้งใจ และยอมบินไปผ่าตัดรักษาตัวที่อเมริกาแต่โดยดี ต่อมาเมื่อวันประถมนิเทศมาถึง นางเอกก็รีบไปโรงเรียนตั้งแต่เช้า โดยไม่ยอมกินข้าวกินปลา เพื่อจะไปให้ทันรถเมล์เที่ยวแรก และจะได้เห็นหน้าหนุ่มคนนั้นไวๆ และบนรถเมล์นางเอกก็เผลอเซถลาไปนั่งอยู่บนตักของหนุ่มนักเรียนคนหนึ่ง เขาเลยเสียสละที่นั่งให้เธอ และเมื่อเห็นป้ายชื่อว่าแพ็คฮยอนจิน เธอก็รู้ทันทีว่าหนุ่มคนนี้นี่เอง ที่เพื่อนซี้ของเธอนั้นแอบชอบ และเมื่อไปถึงโรงเรียน นางเอกก็เริ่มงานทันที ติดตามดูฮยอนจินทุกฝีก้าวเพื่อเก็บข้อมูลของเขา ส่งให้กับยอนดูได้รู้ และเธอยังรู้อีกว่า เขามีเพื่อนสนิทอยู่ห้องเดียวกัน ชื่อว่าพงอุนโฮ ที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเธอจึงคิดหาวิธีที่จะเข้าใกล้เขาให้ได้มากกว่านี้ต่อมานางเอกได้มีโอกาสแอบฟังฮยอนจินกับอุนโฮคุยกันว่าพวกเขาจะเข้าชมรมวิทยุกระจายเสียงแต่จะต้องมีการออดิชั่นเพื่อคัดเลือกด้วยและเมื่อถึงวันนั้นนางเอกก็ได้เข้าร่วมออดิชั่นกับคนอื่นด้วยก่อนที่เธอจะโชว์ skill และความสามารถด้านเทควันโดอย่างเต็มที่จนทุกคนถึงกับทึ่งและชื่นชมในความเก่งของเธอแต่พอถึงคิวของฮยอนจินเขากลับบอกกับคณะกรรมการว่าเขาขอสละสิทธิ์เพื่อเปิดโอกาสให้กับนางเอกได้เข้าชมรมซะงั้นทำให้นางเอกของเราถึงกับออกอาการเซ็งอย่างหนักอุตส่าห์เข้าชมรมวิทยุกระจายเสียงมาได้แล้วเชียวแต่ก็ยังดีที่อย่างน้อยพุงอุนโฮเพื่อนซี้ของเขาก็อยู่ชมรมนี้เหมือนกันจากนั้นเธอก็ตีซี้อุนโฮกะว่าจะล้วงข้อมูลของฮยอนจินจากเขาให้ได้เพราะทั้งคู่นั้นต้องทำงานร่วมกันแต่ดูอุนโฮจะไม่สนใจเธอสักเท่าไหร่ต่อมานางเอกเห็นว่าฮยอนจินนั้นใช้เพจเจอร์ด้วยและกำลังจะโทรศัพท์ที่ตู้สาธารณะอยู่ซึ่งสมัยนั้นใครมีเพจเจอร์นี่ถือว่าเท่เอามากๆเธอก็รีบมาสังเกตการและแอบจำเบอร์ที่เขาโทรออกแต่พอถึงตัวสุดท้ายก็โดนบังซะก่อนและตกกลางคืนนางเอกก็ได้ลองโทรหาฮยอนจินโดยสุ่มเบอร์โทรศัพท์ตัวสุดท้ายจากสมุดหน้าเหลืองไปเรื่อยๆจนในที่สุดเธอก็เจอเบอร์ของเขาเธอจึงแกล้งบอกว่าโทรมาจากสำนักวิจัยอะไรสักอย่างและหลอกถามข้อมูลจากเขาแต่ปลายสายกลับถามเธอว่านั่นนะโบราใช่ไหมทำเอานางเอกถึงกับตกใจและรีบวางสายไปทันทีเช้าวันต่อมาที่ชมรมอุนโฮก็ถามนางเอกว่าเมื่อวานนี้คือเธอใช่ไหมนางเอกก็รีบปฏิเสธทันทีแต่พอก็ถามเธอว่าอยากรู้เบอร์เพจเจอร์ของฮยอนจินเหรอเธอก็เสียงอ่อยทันทีและรู้สึกอายไม่น้อยที่โดนจับได้อุนโฮที่รู้ว่าบ้านของนางเอกนั้นเปิดร้านเช่าวิดีโออยู่จึงยื่นข้อเสนอว่าเขามีหนังเรื่องหนึ่งที่อยากดูถ้าเธอเอามาให้ยืมได้เขาจะคิดดูอีกทีตกกลางคืนนางเอกเลยไปเอาวิดีโอเรื่องนั้นมาเช้าวันต่อมาคุณครูก็ดันจับได้ว่านางเอกนั้นแอบเอาวิดีโอ 18 บวกมาโรงเรียนจึงได้ทำโทษให้เธอไปนั่งคุกเข่าและถือโชว์ม้วนวิดีโออยู่หน้าห้องรวมกับเพื่อนคนอื่นๆสักพักอุนโฮก็เดินเข้ามาเมื่อเธอเห็นเขาก็ทั้งอายทั้งเซ็งก่อนที่เขาจะหยิบม้วนวิดีโอนั้นไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตกหัวค่ำขณะที่นางเอกนั่งเฝ้าร้านวิดีโออยู่และกำลังซัดราเมงอย่างอร็ดอร่อยระหว่างนั้นอุนโฮก็ได้พายอนจินเข้ามาในร้านจนนางเอกถึงกับตกใจตั้งตัวไม่ทันอุนโฮก็ทำทีให้ยอนจินสมัครสมาชิกเพื่อแลกกับส่วนลดนางเอกก็รีบตามนั้นทันทีอุนโฮจึงบอกให้ยอนจินให้เขียนเบอร์เพจเจอร์ลงไปด้วยจะได้ดูหนังฟรีหนึ่งเรื่องฮยอนจินจึงได้เขียนเบอร์เพจเจอร์ให้นางเอกไป หลังจากนั้นเธอก็รีบส่งเบอร์เพจของฮยอนจินให้กับยอนดูเพื่อนซี้ทันทีซึ่งยอนดูก็ไม่รอช้าส่งข้อความเสียงเป็นเพลงรักไปให้ฮยอนจินได้ฟังทันทีซึ่งเขาก็ยังไม่รู้ว่าใครส่งเพลงมาให้ ต่อมานางเอกกับอุนโฮก็ได้ออกไปถ่ายวิดีโอด้วยกันซึ่งเธอก็หลอกถามข้อมูลส่วนตัวของฮยอนจินอยู่ตลอดและอุนโฮก็ได้ตอบทุกคำถามแต่หารู้ไม่ว่าที่เขาบอกเธอไปนั้นเป็นข้อมูลส่วนตัวของเขาล้วนๆจากนั้นเขาก็สอนให้นางเอกหัดใช้กล้องวิดีโอดูบ้าง และเมื่อเธอได้เห็นเขาจากมุมกล้องก็ทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวอยู่ไม่น้อยตกเย็นนางเอกกับเพื่อนๆในห้องก็ได้ไปเที่ยวเล่นเกมกันระหว่างนั้นก็มีคนเข้ามาบอกว่ามีคนตีกันทุกคนจึงได้รีบพากันออกไปดูซึ่งฮยอนจินกำลังถูกแก๊งนักเลงนั้นหาเรื่องและขณะที่เขากำลังจะถูกทำร้ายนางเอกก็ได้ใช้ skill เทควันโดกระโดดเตะขวดในมือทิ้งไปได้ทันจากนั้นอุนโฮก็ได้เข้ามาช่วยอีกคนก่อนที่เขาจะรีบคว้ามือนางเอกและพาเธอวิ่งหนีไปเธอก็คว้ามือฮยอนจินพาเขาวิ่งหนีมาด้วย ทั้งสามคนวิ่งหนีกันสุดชีวิตจนสุดท้ายพวกเขาก็วิ่งหนีมาหยุดอยู่ที่หน้ารถตำรวจที่กำลังจับผู้ร้ายอยู่พอดีทำให้พวกแก๊งนักเลงไม่กล้าเข้ามาและพากันกลับไปส่วนนางเอกก็ได้รับบาดเจ็บที่เท้าจนพ่อต้องมารับเธอกลับบ้านและก็ต้องใช้ไม้เท้าพยุงเดินพ่อก็บ่นเธอยกใหญ่ว่าทำตัวกากันแบบนี้จะมีผู้ชายที่ไหนมาชอบฮะ เช้าวันต่อมานางเอกก็มาโรงเรียนตามปกติโดยใช้ไม้เท้าพยุงเดินแล้วฮยอนจินก็ขี่มอไซค์เข้ามาแบบเท่ๆแล้วเขาก็บอกให้เธอขึ้นรถนางเอกก็ทำหน้างงๆแต่สุดท้ายก็ยอมซ้อนมอไซค์ไปกับเขาโดยไม่รู้เลยว่าฮยอนจินนั้นขี่มอไซค์ไม่ค่อยแข็งจากนั้นเขาก็พาเธอมายังที่แห่งหนึ่งแล้วเขาก็ถามเธอว่าเธอทำแบบนั้นทำไมแต่นางเอกก็ไม่ตอบได้แต่นึกในใจว่าเพราะถ้านายเจ็บก็จะมีคนคนหนึ่งต้องเศร้าเขาจึงคิดว่าเธอนั้นเป็นห่วงเขานางเอกเลยบอกว่าเห็นคนกำลังจะโดนทำร้ายแบบนั้นจะให้เธออยู่เฉยได้ไงและเตือนเขาว่าอย่าไปยิ้มซีซัวและทำดีกับใครเรื่อยเปื่อยแบบนั้นคนใกล้ตัวของนายจะเหนื่อยเขาจึงถามว่านี่คือคำสารภาพรักเหรอเธอก็ตัดบททันทีว่าอย่ามัวแต่พูดไร้สาระรีบพาเธอกลับโรงเรียนได้แล้วแต่มอไซค์เจ้ากรรมก็ดันสตาร์ทไม่ติดซะนี่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องโบกรถกันกลับ ระหว่างทางนางเอกก็ท้องร้องจอกๆเขาก็เลยชวนเธอไปกินข้าวเพราะว่านี่ก็ค่ำแล้วและที่ร้านอาหารอุนโฮก็ได้ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่นี่ด้วยนางเอกก็ได้ขอโทษเขาที่เธอไม่ได้กลับไปชมรมและทำให้เขาต้องรอแต่อุนโฮก็ไม่ได้พูดอะไรและเดินไปทำงานต่อและระหว่างที่ทานอาหารจู่ๆฮยอนจินก็พูดว่าเรามาคบกันเถอะฉันชอบเธอ ทำเอานางเอกที่ได้ยินถึงกับสำลักและบอกว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้มันไม่ถูกต้องแล้วก็บอกข้อด้อยและนิสัยแย่ๆของเธอต่างๆนานาเพื่อหวังให้เขาถอดใจแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลเธอเลยบอกขอโทษเขาและรีบวิ่งออกไปจากร้านทันทีจนลืมไปว่าตัวเองนั้นเท้าเจ็บอยู่แถมยังลืมไม้เท้าไว้ที่ร้านอีกต่างหาก จากนั้นพระเอกก็เดินตามเธอออกมาเพื่อเอาไม้เท้ามาให้เธอ แล้วเขาก็ถามเธอว่าเธอไม่ได้ชอบฮยอนจินหรอกเหรอ นางเอกก็ตอบว่าเปล่าสักหน่อยฉันแค่สนใจเขาเฉยๆอุนโฮเลยไม่ได้ถามอะไรต่อและบอกว่าคราวหน้าให้ใช้หมัดนะจะได้ไม่เจ็บเท้าก่อนที่เขาจะขอตัวกลับร้านปล่อยให้นางเอกของเราได้แต่ยืนหวั่นไหวอยู่คนเดียวต่อมาที่โรงเรียนได้จัดทัศนศึกษานอกสถานที่ซึ่งฮยอนจินก็ยังตามตื้อนางเอกไม่เลิกเพราะคิดว่าเธอเป็นคนส่งเพลงมาให้เขาเพราะนอกจากที่บ้านกับอุนโฮแล้วก็มีแต่ร้านวิดีโอของเธอเท่านั้นที่รู้เบอร์เพจของเขาแต่นางเอกก็บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรด้วยและไล่ให้เขาไปไหนก็ไปและต่อว่าเขาอีกชุดใหญ่เพื่อจะให้เขาถอดใจให้ได้และบอกว่าเราเป็นได้แค่เพื่อนร่วมรุ่นเท่านั้นฮยอนจินก็บอกว่าเข้าใจแล้วแค่เพื่อนร่วมรุ่นก็ได้ตกกลางคืนเหล่าแก๊งผู้หญิงรวมทั้งนางเอกก็แอบตั้งวงดื่มเหล้ากันจนเมาพวกแก๊งผู้ชายก็แอบขโมยเครื่องดื่มของแก๊งผู้หญิงที่วางไว้ข้างนอกไปนางเอกที่เมาได้ที่ก็อาสาจะไปทวงเครื่องดื่มคืนเลยขึ้นไปเคาะห้องพวกผู้ชายซะเสียงดังแต่เธอดันเคาะผิดห้องกลายเป็นห้องของอุนโฮซะงั้นระหว่างนั้นอาจารย์ฝ่ายปกครองก็ออกมาตรวจพอดีอุนโฮเลยรีบพาเธอไปหลบที่ห้องเก็บของจนตัวของทั้งคู่นั้นแนบชิดติดกัน และด้วยความเมาพร้อมกับบรรยากาศพาไปนางเอกก็เผลอเอามือลูบคลำใบหน้าอันหล่อใสของเขาด้วยความเสน่หาซึ่งอุนโฮก็จ้องมองเธออย่างไม่ละสายตาเช่นกัน และมาถึงตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเขาก็คือพระเอกของเรื่องนั่นเอง เช้าวันต่อมาทุกคนก็ไปทำกิจกรรมเก็บขยะริมทะเลนางเอกก็แอบนั่งมองอุนโฮอย่างอารมณ์ดีและดูเหมือนว่าเธอจะจำเรื่องราวเมื่อคืนไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างฮยอนจินเห็นดังนั้นก็เข้ามาแซวนางเอกทันทีเพราะเขารู้แล้วว่าเธอนั้นคิดอะไรกับอุนโฮเพื่อนของเขาฮยอนจินจึงได้ทำทีชวนอุนโฮมาถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกและเมื่อกลับมานางเอกก็ได้ส่งภาพถ่ายใบนั้นให้กับยอนดูที่อเมริกาซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ยอนดูจะได้เห็นรูปของแพ็กยอนจินหนุ่มที่เธอชอบและพุงอุนโฮเพื่อนของเขาแล้วช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนก็มาถึงนางเอกก็นั่งเฝ้าร้านวิดีโออยู่อย่างเหงาๆจู่ๆอุนโฮก็มาเรียกเธอที่หน้าร้านและบอกกับเธอว่าพรุ่งนี้เขาจะมาเริ่มงานที่ร้านไอศครีมฝั่งตรงข้ามแล้วเจอกันนะทำให้นางเอกยิ้มดีใจวันต่อมาเมื่ออุนโฮมาทำงานนางเอกก็คอยแอบมองเขาอยู่ตลอดและยิ้มออกมาอย่างมีความสุขหลังเลิกงานเขาก็เอาไอศครีมมาฝากเธอกับน้องชายที่ทำทีมาตีแบดเล่นอยู่หน้าบ้านก่อนที่พวกเขาจะนั่งทานไอศครีมและพูดคุยกันอยู่ครู่หนึ่งนางเอกก็ได้ไล่ให้น้องชายเข้าบ้านไปเพราะเธออยากอยู่กับอุนโฮ2 ต่อ 2เขาก็เลยบอกว่าเขาก็มีน้องชายเหมือนกันตอนนี้อายุ5 ขวบจากนั้นอุนโฮก็ชวนนางเอกไปเก็บลูกพลัมที่บ้านเก่าของเขาที่เขาเคยอยู่ตอนเด็กๆก่อนจะย้ายไปนิวซีแลนด์และบอกว่าพอพ่อแม่หย่ากันเขาก็ย้ายมาอยู่กับพ่อที่เกาหลีส่วนน้องชายก็อยู่กับแม่ที่นิวซีแลนด์และเมื่อนางเอกเห็นลูกพลัมดกเต็มต้นก็ดีใจมากอุนโฮก็บอกว่าเขากับพ่อปลูกเอาไว้ตั้งแต่เขายังเล็กก่อนที่นางเอกจะเก็บลูกพลัมมากินจนอิ่มหนำใจ อุนโฮก็คอยถ่ายวิดีโอไปด้วยและนั่งคุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยและเมื่อเห็นอุนโฮมองอยู่นานนางเอกก็ถามว่ามีอะไรอุนโฮก็บอกว่าเขาแค่รู้สึกดีก็เท่านั้นและทำท่าจะก้มไปจูจุ๊บเธอนางเอกก็หลับตาพริมแต่จู่ๆลูกพรำเจ้ากรรมก็หล่นใส่หัวเธอซะงั้นทั้งคู่เลยพากันหัวเราะกันใหญ่นางเอกก็ถามแก้เขินว่านายทำใช่ไหมหลังจากนั้นอุนโฮก็เดินมาส่งนางเอกที่บ้านและก่อนจะเข้าบ้านเธอเลยเอ่ยปากชวนเขาไปดูหนังแต่อุนโฮก็นิ่งเงียบไม่ตอบอะไรจนนางเอกนั้นใจฝ่อกลัวว่าหนุ่มจะไม่ไปด้วยแต่แล้วเขาก็เข้าไปจูจุ๊บเธอซะอย่างนั้นเป็นคำตอบว่าตกลงและบอกว่าสุดสัปดาห์เจอกันนะเมื่อกลับเข้าบ้านนางเอกก็รู้ทันทีว่าเธอตกหลุมรักอุนโฮเข้าให้แล้วและส่งเมลบอกยอนดูว่าเธอเข้าใจแล้วว่าการตกหลุมรักนั้นมันเป็นยังไงหลังจากนั้นนางเอกก็เฝ้ารอวันนัดอย่างใจจดใจจ่อและดูจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษต่อมาขณะที่นางเอกกลับจากซื้อเสื้อผ้าเพื่อจะใส่ไปออกเดทฮยอนจินก็มาดักรอเธอและถามว่าซื้ออะไรมาเยอะแยะมีเดทเหรอแต่เธอก็ไม่ตอบเขาเลยฉกถุงผ้าและชวนเธอไปกินไอติมซะงั้นซึ่งก็เป็นร้านที่อุนโฮทำงานพาร์ทไทม์อยู่นั่นเองและด้วยความหมั่นไส้อุนโฮก็เลยมานั่งเป็นก้างขวางคอซะเลยแล้วจู่ๆยอนดูเพื่อนนางเอกก็โผล่มายืนร้องไห้อยู่หน้าร้านเพราะเธอเพิ่งกลับมาจากอเมริกาทำให้สองสาวโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจ และดูเหมือนว่าการผ่าตัดจะผ่านไปได้ด้วยดี นางเอกเลยแนะนำยอนดูให้สองหนุ่มได้รู้จักทั้งน้ำตาว่าเป็นเพื่อนสนิทของเธอแต่สองหนุ่มก็ยังทำหน้างงๆอยู่เมื่อกลับมาถึงบ้านยอนดูก็บอกกับนางเอกว่าเห็นฮยอนจินใส่ยูนิฟอร์มร้านไอศกรีมแล้วดูเท่จังเลยนางเอกก็บอกว่าไม่ใช่นั่นพุงอุนโฮฮยอนจินใส่เสื้อสีเทาแต่ยอนดูก็ยังยืนยันว่านั่นแหละแพ็กฮยอนจินทำให้สองสาวเริ่มสงสัยยอนดูเลยเอารูปที่นางเอกส่งมาให้ออกมาดูซึ่งเธอได้ไฮไลท์รูปหัวใจไว้ที่อุนโฮว่าเป็นคนที่เธอชอบและเล่าให้นางเอกฟังว่าวันนั้นคนที่เข้ามาในร้านตัดเสื้อของเธอก็คือพุงอุนโฮแต่เขาดันใส่เสื้อของแพ็คฮยอนจินทำให้เธอเข้าใจผิดมาตลอดว่าคนที่เธอชอบคือแพ็คฮยอนจินและดูเหมือนว่าทุกอย่างจะผิดเพี้ยนไปหมดเพราะที่ผ่านมานางเอกสืบข้อมูลผิดคนทำให้เธอถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเหมือนฝันสลายไปในพริบตาเมื่อรู้ว่าเธอนั้นชอบผู้ชายคนเดียวกันกับเพื่อนหลังจากนั้นนางเอกถึงกับคิดหนักว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดีและสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจจะบอกความจริงกับยอนดูแต่เมื่อเห็นรอยผ่าตัดที่หน้าอกของเพื่อนก็ทำให้นางเอกนั้นพูดไม่ออกและเมื่อถึงวันนัดดูหนังกับอุนโฮก็กลายเป็นว่ายอนดูมาแทนนางเอกและบอกว่าโบราณนั้นติดธุระด่วนเลยให้เธอมาแทนซึ่งทำให้อุนโฮนั้นรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่ที่จริงนี่คือความตั้งใจของนางเอกเธอเลือกเพื่อนมากกว่าความรักจึงยอมเสียสละให้ยอนดูได้ออกเดทกับอุนโฮแทนหลังจากนั้นเมื่อยอนดูกลับจากดูหนังเธอก็ได้มานอนค้างที่บ้านของนางเอกและก็ได้พร่ำเพ้อพรรณนาถึงอุนโฮต่างๆนานาว่าเขาทั้งน่ารักและอ่อนโยนซึ่งนางเอกก็รู้สึกปวดใจอยู่ไม่น้อย สักพักอุนโฮก็ได้ส่งเพจมาให้นางเอกโทรกลับ และในคืนนั้นเมื่อยอนดูหลับแล้วเธอก็ได้ออกมาโทรหาอุนโฮที่ตู้สาธารณะหน้าบ้าน เขาก็บอกให้เธอนับ1 ถึง 10ก่อนที่เขาจะโผล่มาเซอร์ไพรส์เธออยู่ข้างหน้า จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันเขาบอกว่าอย่าทำให้เพื่อนของเธอต้องเหนื่อยเปล่าเลยนางเอกที่กลัวยอนดูจะเสียใจจึงตัดบทพูดคุยกับอุนโฮว่าวันนี้ฉันตั้งใจจะไม่ไปตามนัดเองขอโทษนะฉันคงทำพลาดไปฉันไม่เคยคิดกับนายแบบนั้นขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดอุนโฮก็นิ่งเงียบพูดอะไรไม่ออกเธอจึงได้ขอตัวกลับบ้านก่อนทำให้เขารู้สึกเสียใจเพราะจริงๆแล้ววันนี้เขาตั้งใจจะเอาจดหมายสารภาพรักมาให้กับเธอเพราะเขาไม่กล้าบอกเธอตรงๆในนั้นได้พรรณนาความรู้สึกของเขามากมายที่มีต่อเธอตั้งแต่วันแรกที่เขาได้กลับมาอยู่ที่นี่และได้เจอกับเธอจนถึงวันนี้วันที่เขาได้ตกหลุมรักเธอจนหมดหัวใจนาโบราแต่น่าเสียดายที่จดหมายฉบับนี้นางเอกคงไม่ได้มีโอกาสได้อ่านอีกแล้วต่อมาเมื่อถึงเวลาเปิดเทอมนางเอกกับอุนโฮก็ยังทำงานของชมรมร่วมกันอยู่แม้จะรู้สึกลำบากใจอยู่บ้าง และเมื่อถ่ายทำเสร็จก็เหลือขั้นตอนการตัดต่ออุนโฮก็บอกว่าเครื่องตัดต่อที่โรงเรียนมันเก่าแล้วเลยรู้สึกกังวลนิดหน่อยยอนดูก็บอกว่าเธอรู้จักคนที่สถานีโทรทัศน์โซลเดี๋ยวเธอจะติดต่อให้ หลังจากนั้นทั้ง4คนก็ได้นั่งรถบัสมุ่งหน้าสู่กรุงโซลเมื่อไปถึงพวกเขาก็ลงมือลุยงานตัดต่อทันที หลังเสร็จงานยอนดูก็บอกนางเอกว่าวันนี้เธอจะบอกรักอุนโฮพร้อมกับโชว์ตั๋วสวนสนุกโซแลนด์ที่ลุงเธอให้มาและขอให้นางเอกช่วยให้เธอได้มีโอกาสอยู่กับอุนโฮ2 ต่อ 2หน่อยจากนั้นทั้ง4คนก็ได้ไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันนางเอกก็ชวนฮยอนจินไปเล่นรถไฟเหาะเพื่อเปิดโอกาสให้ยอนดูได้ใกล้ชิดกับอุนโฮเมื่อสบโอกาสยอนดูก็พยายามชวนอุนโฮพูดคุยและชวนเขาไปเดินเล่นแต่อุนโฮกลับบอกว่าเขาอยากเล่นรถไฟเหาะเหมือนกันจากนั้นเขาก็เข้ามาบอกฮยอนจินว่าเขาจะเล่นรถไฟเหาะเองฮยอนจินก็เลยออกมายืนรอเป็นเพื่อนยอนดูอยู่ด้านนอกและบ่นพึมพำว่าอุนโฮจะไหวไหมนะเพราะเขาเป็นโรคกลัวความสูงยอนดูเลยถามว่าแล้วทำไมยังไปเล่นอีกล่ะฮยอนจินเลยหันมาบอกว่าก็ทั้งคู่ชอบกันไงทำให้ยอนดูที่ได้รู้ถึงกับนิ่งอึ้งส่วนอุนโฮที่อยู่บนเครื่องเล่นก็ออกอาการกลัวจนตัวสั่น นางเอกก็เลยถามว่านายเป็นอะไรเขาก็บอกว่ากลัวความสูงเธอได้ยินก็ตกใจมากแต่ก็ไม่ทันซะแล้วและเมื่อรถไฟเร่งความเร็วเขาก็กุมมือเธอเอาไว้แน่นก่อนที่จะตะโกนสารภาพรักเธอออกมาว่านาโบราฉันชอบเธอ และเมื่อลงมาข้างล่างเขาก็บอกเธอว่าเขาอยากสารภาพรักกับเธอก่อนที่เขาจะกลับไปนิวซีแลนด์นางเอกได้แต่เก็บกลั้นน้ำตาเอาไว้และยินดีที่เขาจะได้กลับไปเจอน้องชายทำให้อุนโฮรู้สึกเสียใจอยู่ไม่น้อยเพราะเขาคิดว่าเมื่อบอกไปแล้วเธอจะเสียใจซะอีกแต่ก็ขอบคุณเธอสำหรับทุกเรื่องราวที่ผ่านมาและเมื่อกลับมาถึงชองจูยอนดูก็ถามนางเอกว่าเธอชอบอุนโฮใช่ไหม นางเอกก็พยายามจะอธิบายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ยอนดูก็ไม่เชื่อและคิดว่านางเอกนั้นโกหกเธอมาตลอดและสุดท้ายความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนรักก็พังลงจนได้เพียงเพราะผู้ชายคนเดียวก่อนที่ยอนดูจะเดินร้องไห้กลับไปหลังจากนั้นยอนดูก็ได้กลับมาเปิดอีเมลที่นางเอกเคยส่งมาให้ซึ่งอยู่ในไฟล์ขยะและเธอก็ได้พบว่าที่จริงนางเอกเคยบอกเธอแล้วว่าชอบพุงอุนโฮแต่เธอไม่เคยเปิดอ่านเหมือนได้รู้ความจริงอย่างนั้นก็ทำให้เธอนั้นเสียใจมากที่เรื่องราวมันกลายเป็นแบบนี้และต้องมาทะเลาะกับเพื่อนสนิทที่เธอนั้นรักมากที่สุดหลังจากนั้นยอนดูจึงได้ตัดสินใจมาคุยกับอุนโฮเพื่อบอกความจริงกับเขาว่าที่จริงแล้วนาโบรานั้นรักเขามากแต่เพราะกลัวว่าเพื่อนรักอย่างเธอจะเสียใจเลยโกหกเขาไปแบบนั้นตกเย็นวันนั้นอุนโฮเลยคิดจะเอาวิดีโอไปคืนนางเอกและอยากจะไปเจอเธออีกสักครั้งเพื่อบอกลาเธอก่อนที่เขาจะกลับนิวซีแลนด์พรุ่งนี้แต่เมื่อไปถึงร้านก็ปิดและไม่มีใครอยู่ในร้านเพราะบังเอิญว่าน้องชายของนางเอกเกิดป่วยกระทันหันทำให้ทุกคนต้องไปเฝ้าน้องชายอยู่ที่โรงพยาบาลทำให้อุนโฮได้แต่รอเกอร์เขารอเธออยู่หน้าร้านจนถึงเช้าและสุดท้ายทั้งคู่ก็ไม่ได้เจอกันวันต่อมาที่โรงเรียนยอนดูก็ได้แกล้งเป็นลมเมื่อนางเอกเห็นก็รีบแบกยอนดูขึ้นหลังด้วยความเป็นห่วงเพื่อจะพาเธอไปโรงพยาบาลแต่ยอนดูกลับบอกว่าเธอแค่แกล้งเป็นลมลืมแล้วเหรอว่าเธอผ่าตัดหัวใจมาแล้วและพูดกับนางเอกว่าเธอจะปล่อยอุนโฮไปอย่างนั้นจริงๆเหรอเพราะเขากำลังจะเดินทางไปนิวซีแลนด์นะและตอนนี้ฮยอนจินก็รออยู่ข้างนอกและบอกให้นางเอกรีบไป และเมื่อออกมาฮยอนจินก็บอกให้นางเอกนั้นขึ้นรถก่อนที่เขาจะรีบบึ่งพาเธอไปที่สถานีรถไฟเมื่อมาถึงนางเอกก็รีบตามหาอุนโฮเป็นการใหญ่ก่อนที่รถไฟจะออกและเมื่อได้เจอกันเธอก็ถึงกับร้องไห้ออกมาและบอกขอโทษเขาทันทีเธอขอโทษในทุกๆเรื่องและที่จริงเธอก็เสียใจมากเมื่อรู้ว่าเขาจะไปแต่ก็แสร้งทำว่าไม่เป็นไรและก็ขอโทษที่โกหกว่าเธอไม่ได้ชอบเขาทำให้อุนโฮถึงกับยิ้มออกมาและบอกว่าขอโทษอะไรนักหนาแค่บอกว่าชอบก็พอแล้วแต่เธอก็อายเกินกว่าที่จะพูดออกมาเพราะมันเป็นที่สาธารณะเขาก็เลยบอกกับเธอว่าฉันชอบเธอนะนาโบรา นางเอกก็เลยรวบรวมความกล้าและตะโกนบอกเขากลับไปว่าฉันก็ชอบนายเหมือนกันฉันน่ะชอบนายมากๆเลยอุนโฮได้ยินก็ถึงกับน้ำตาซึมและเดินเข้ามาโอบกอดเธอและบอกกับเธอว่ารอหน่อยนะเขาจะรีบกลับมาเขาสัญญาก่อนที่เขาจะเดินขึ้นรถไฟไปทั้งคู่โบกมือลากันเป็นครั้งสุดท้ายในขณะที่รถไฟค่อยๆออกจากสถานีและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ส่งอีเมลคุยกันทุกวันบอกเล่าเรื่องราวของกันและกัน ส่วนฮยอนจินกับยอนดูก็ดูจะสนิทสนมกันมากขึ้น และทั้งคู่ก็คอยดูแล take care นางเอกเป็นอย่างดี หลังจากนั้นก็เข้าสู่ปีใหม่ในปี 2000 ยุคมิเลเนียม นางเอกดีใจมากที่อุนโฮส่งเมลมา Happy New Year เธอ เพราะที่นิวซีแลนด์เวลาเร็วกว่า 4 ชั่วโมง วันต่อมานางเอกก็ได้ไปที่บ้านเก่าของอุนโฮเพื่อดูต้นพลัมที่กำลังออกดอกเบ่งบานเต็มต้น เพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้เธอหายคิดถึงเขาได้บ้าง และต่อมานางเอกก็ได้รับข่าวดีเมื่อเธอนั้นเอนทรานติดเอกสื่อสารมวลชนที่โซล เพราะเธอกับอุนโฮเคยคุยกันว่าจะเรียนที่เดียวกันที่นี่ แต่จู่ๆเธอก็ติดต่อเขาไม่ได้ เขาไม่อ่านเมล ไม่ตอบเมลเธอเหมือนเคย จนเธอรู้สึกกังวล เธอพยายามโทรหาเขาแต่ก็ไม่มีคนรับสาย ตั้งแต่นั้นเธอก็ไม่รู้ข่าวคราวของเขาอีกเลย ต่อมานางเอกก็ได้เข้าเรียนในมหาลัยที่โซล และชื่อของพงอุนโฮก็ค่อยๆเลือนหายไปจากชีวิตของเธอ จนวันหนึ่งเธอได้นัดบอดดูตัวกับหนุ่มคนหนึ่ง และเขาก็ดันชื่ออุนโฮเหมือนกัน ทำให้นางเอกถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ และร้องไห้ปล่อยโฮออกมาอย่างหนัก เพราะแท้จริงแล้วในใจของเธอนั้นไม่เคยลืมพระเอกได้เลย เธอเดินออกมาโทรหาเขาทั้งน้ำตา แม้จะรู้ว่าติดต่อเขาไม่ได้ และพูดกับปลายสายอันว่างเปล่าว่า ฉันจะไม่รอนายแล้ว ฉันจะคิดซะว่านายได้ตายไปแล้ว ก่อนที่จะเดินร้องไห้ออกไป กลับมาที่ปัจจุบัน นางเอกได้กลับมาเยี่ยมบ้านที่ชองจู เธอเห็นซองพัสดุที่ส่งถึงเธอวางอยู่ ในนั้นมีม้วนวิดีโอที่อุนโฮเคยยืมเธอไป และบัตรเชิญชมงานนิทรรศการ digital art ของศิลปินที่ชื่อโจเซฟ และต่อมาเมื่อเธอไปร่วมงาน เธอก็ได้เห็นผลงานของอุนโฮร่วมแสดงอยู่ด้วย เธอเดินดูไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะมีภาพต้นพลัมที่กำลังออกดอกผลิบานเต็มต้น ปรากฏขึ้น พร้อมกับเก้าอี้สีขาวตัวนั้นทำให้นางเอกยิ้มออกมาอย่างมีความสุข และหวนนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆอันแสนสุข ระหว่างเธอกับอุนโฮในตอนนั้น ที่ยังคงชัดเจนอยู่ในใจของเธอเสมอ แต่สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที เมื่อได้เห็นข้อความที่เขียนว่า ฤดูใบไม้ผลิชั่วนิรันดร์ด้วยความระลึกถึงพุงอุนโฮผู้ล่วงลับ 1983 ถึง 2001 จากนั้นก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินมาหาเธอ เขาชื่อโจเซฟ หรือพุงจุนโฮ น้องชายคนเดียวของพระเอก เขาเล่าให้เธอฟังว่า ตอนย้ายบ้าน เขาเจอกล่องพัสดุที่พี่ชายของเขาซ่อนไว้ หลังจากที่พี่ของเขาจากไปกว่า 15 ปีแล้ว มันเป็นวิดีโอและภาพถ่ายของนางเอก ที่พี่เขาถ่ายเก็บเอาไว้ เขาเลยคิดว่าเขาควรจะส่งต่อให้เธอได้เก็บไว้ เลยถือวิสาสะติดต่อเธอไป และตั้งใจจัดนิทรรศการนี้ขึ้นมา นางเอกจึงได้ขอบคุณเขาที่ชวนเธอมา ไม่งั้น เธอก็คงเอาแต่โกรธแค้นพี่ชายของเขาไปตลอดชีวิต เขาจึงบอกว่าระหว่างที่เขาเตรียมนิทรรศการ และมองตามมุมมองพี่ชาย เขารู้สึกได้ว่าพี่ชายของเขานั้นรักนางเอกมากแค่ไหน เพราะช่วงเวลาที่พี่ชายของเขามีความสุขที่สุดในชีวิตอันแสนสั้นนั้น คือตอนที่พี่ชายเขาได้อยู่กับเธอ และเขาก็ขอบคุณเธอ ที่ได้มอบความทรงจำดีๆให้กับพี่ชายของเขา และยังจดจำเขาอยู่ และเมื่อกลับมาบ้านนางเอกก็ได้เอาวิดีโอที่อุนโฮถ่ายเอาไว้ออกมาดูในนั้นมีความทรงจำเกี่ยวกับเธอมากมายที่เขาถ่ายเก็บเอาไว้นางเอกก็ดูไปยิ้มไปเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงวัยมัธยมและช่วงสุดท้ายของวิดีโอที่บันทึกเอาไว้ในตอนเช้าของวันที่ 1 มกราคมปี 2001 อุนโฮถ่ายตัวเองกับน้องชายเอาไว้เพื่อจะบอก Happy New Year กับเธอและเขาก็อยากให้เธอได้เห็นแสงแรกในศตวรรษที่ 21 ไปพร้อมกันกับเขาและบอกให้เธอรอเขาอีกหน่อยเขากำลังจะไปหาเธอและอยากเจอเธอในศตวรรษที่ 21 เร็วๆจังทำให้นางเอกถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความคิดถึงเขาอย่างสุดหัวใจเพราะไม่ว่าจะศตวรรษไหนทั้งคู่ก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วแต่เขาพุงอุนโฮก็จะอยู่ในใจของเธอนาโบราตลอดไปตราบชั่วนิรันดร์ และสุดท้ายหนังก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม